ถามคุณเปาละกัน
อีกแล้วเหรอ
สถานที่นี้มีโซ่ไหม
มีสิทำไมจะไม่มีล่ะอาจจะไว้ใส่ตัวเองเลยก็ได้นะเออ
เฮ้ย เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
โซ่แทรก
<laughs>
โซ่แทรกกุญแจมือเหรอ
สิบอกแค่นี้พอละ
มีใคร มีคนในใจหรือยังกระซิบมาได้เลย
ยังไม่มีอ่ะคนในใจอ่ะ
เฮ้ยแบบไหนเนี่ย
มีแล้วเหมือนกัน
คนในใจแบบไหนเนี่ย
คนละแบบละ
<laughs>
มีแล้ว
หมายถึงคนในใจเหรอ
อืม คนที่จะเดาเนี่ยมีแล้ว
<laughs> มาเริ่มเลยเปล่า
ถามคนที่ดูมีพิรุธที่สุดนะคะน้องซันนะคะนิ่งมากถามว่าสถานที่นี้ มีต้นไม้ไหม
มีต้นไม้ไหมก็เป็นไปได้
โอเค ไม่อยากเจาะลึกเอากว้างๆไว้ก่อน
งั้น ถามพี่เปา
ถามว่า
สถานที่นี้เป็นงานแบบว่า งานบริการหรือว่า ให้ความบันเทิง
อ๋อ ก็ความบันเทิงแหละ ก็ดูหน้า
เฮ้ย เหมือนปล่อยไก่นะ
จริง
เข้าโลละเข้าโลละ
แน่แน่ตอบไม่ตรงก็ดีอะเนาะ งั้นขอถาม น้องหญิงแล้วกันเนาะ
ว่า
ถามว่าสถานที่เนี้ยคนต่างชาติเยอะไหม
ก็ก็จะเยอะป่ะแบบว่า ก็แล้วแต่อะคนไทยก็ได้ต่างชาติก็ได้ก็แล้วแต่ ถาม นายละกัน ถามว่าสถานที่นี้ คนคึกคืนไหมเอางี้ดีกว่า
วันก็คืนไว้ล่ะ ก็บางวันอะนะ
อ๋อ
บางวันคือคืนบางวันไม่มันก็ต้องปนๆกันไป
อ๋อ อ๋อโอเคเลย
อันนี้พี่เปาเข้ารูแล้วปะ
ถามไมค์ว่า
อ้าวได้จ้า
อาชีพเนี้ย เกี่ยวกับการบริการไหม
ถามไปแล้วนี่
<laughs>
เฮ้ยใช่ปะเนี่ยมีข้อมูลปะเนี่ย
พิรุษพิรุษพิรุษ
จริงจริง
คุณมีพิรุธนะ
จริงคุณมีพิรุธนะ
ทำไมคุณไม่มีคนถาม
การแต่งตัวของอาชีพเนี้ยเป็นยังไง
ใส่บางทีก็ใส่หมวกบางทีก็ใส่ปลอกคอ ถามบู เสื้อผ้าของอาชีพบูเป็นสีอะไร
สีดำ กับสีขาว
อืม
โอเค
อิง
ว่า
สถานที่นี้ขายอาหารเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะจริงๆนะแบบว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่อ่ะไม่เคยไป ถามคุณไนท์ ถามว่า
แล้วแหละ
ถามว่าสถานที่นี้ มีแบบ มีพวกความธรรมชาติไหม
เอาธรรมชาติเหรอ ก็ เรียกว่าน้อยมากเลยนะ
อ๋อ
กลับมา
อยู่ไหน พี่รุธอะ
สงสัยและสอง สงสัยและสอง
ถามใครอ่ะ
ถามเปาถามเปาแล้วกันนะ
หืม
อาชีพนี้ต้องมีตำรวจไหม
อาชีพนี้ต้องมีตำรวจไหมเหรอ
สถานที่หรือว่า
หมายถึงสถานที่เปล่าสถานที่นี้มีตำรวจไหม
สถานที่หรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ใช่
สถานที่นี้ คิดว่าควรมีนะ อืมควรมีอ่ะ
อื ม
แต่อาจจะมีอย่างอื่นที่แบบพอทดแทนได้ งั้นขอถาม เฮ้ยถามไอ้เด็กที่มันยิงปืนดิ
อ่าฮะ
เกเรว่ะ
เออแต่ถามว่า
ผมเข้าโลแล้วนะ
เออเข้าโลเข้าใจ น้องซันเนี่ย โลที่ทำเนี่ยเกี่ยวอะไรกับปืนเหรอ
มันก็ไม่ใช่ปืนหรอกแต่มันเป็นอาวุธอย่างหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วไปแล้วไป
อืม
ขอถามคุณบูแล้วกัน โลที่เป็นเนี่ย มันทำประโยชน์เพื่อแบบสิ่งมีชีวิตไหม
เพื่อทำประโยชน์นะก็มี สิ่งมีชีวิตก็รวมถึงคนไหม
รวม
อ่าก็ให้ความบันเทิงคนไงถาม ไม่
ครับผม
ถามว่า สถานที่เนี้ยใคร เด่นที่สุด
เด็ก เด็กเด่นที่สุดใช่ปะวะ
ถ้าตอบงั้นก็ได้แหละมั้ง
ใช่ อ่าถามคุณเปาละกัน
อีกแล้ว
สถานที่นี้มีโซ่ไหม
มีสิทำไมจะไม่มีล่ะอาจจะไว้ใส่ตัวเองเลยก็ได้นะเออ
อุ้ย อุ้ยใช่ปะเนี่ย
โซ่แทรกโซ่แทรกกุญแจมือเหรอ
สิบอกแค่นี้พอละ ขอถามคุณนายแล้วกันนะจะถามว่าสถานที่เนี้ย มันมี มีอะไรดีนะ มีน้ำไหม
มันก็ต้องกินทุกคนป้า
อืม
สถานที่
อืม โอเค
คำถามสุดท้ายนะ
สถานที่นั้นอะ อยู่ในห้องเล็กๆไหม
ถามใคร
ถามน้องซัน
อยู่ในห้องเล็ก
อุ๊ย อาหารนี่สถานที่นี้อยู่ในห้องเล็กเล็กหมายความว่าไงอะพี่
ขนาดมันเล็กหรือเปล่าเออสถานที่ขนาดเล็กใช่ไหม
แบบเป็นห้อง ใช่คิดว่านะ
มัน ก็คงไม่เล็กหรอก ใหญ่ด้วยใหญ่หน่อย
อืมมีใคร มีคนในใจหรือยังกระซิบมาได้เลย
ยังไม่มีอ่ะคนในใจอ่ะ
อุ้ยแบบไหนเนี่ย
มีแล้วเหมือนกัน
คนในใจแบบไหนเนี่ย
คนละแบบละ
<laughs>
มีแล้ว
หมายถึงคนในใจเหรอ
อืม คนที่จะเดาเนี่ยมีแล้ว
<laughs>
เออ
อุ้ยเสียงมันเอกฉันท์เวอร์
อ่ะยังไม่ได้พิมพ์นี่หว่า
เหลือใครเหลือใครยังไม่ส่ง
ไม่ได้พิมพ์มัวแต่พูด
ส่งมาส่งมา
อ่ะครบนะ
ไม่ต้องทายก็รู้ว่าใคร
ผลโหวต ผลโหวตเป็นเอกฉันท์ก็คือพี่ไนท์เอามาโชว์ตัวแล้วกัน คุณคือ spy หรือไม่
สบายครั บ
<chuckles>
โคตรโป๊ะ
โป๊ะมากอะ
โอ้โหเพิ่งเล่นรักที่สองให้เป็น spy ให้ตายเถอะคนยังไม่เป็นคนดีๆยังเล่นไม่เป็นเลย
เอาผู้สุ่มได้แบบนี้
เราสงสาร
ยังไม่เคย
อ่ะ
นะ
จริงใจหรือเปล่าสงสารแบบจริงใจปะ
สงสารแบบจริงใจดูตาดิ <chuckles>
<chuckles>
ไม่ซ้ำเติมเลยเลยนะ
มามามาเดี๋ยวให้พี่ไนท์เฉลยว่าสถานที่นี้คืออะไร
เป็นเหมือนคุกปะมีนักโทษ
อ่ามีนักโทษมีคุก
มันเก็บข้อมูลจริงปะเนี่ย
เนี่ยนั่นแหละครับตอนสุดท้ายแล้วเพราะเนี่ยแหละที่มันได้มาก็ตรงเนี้ยแหละ
เป็นคุกเหรอแน่ใจนะ
จบ เป็น
และคำตอบที่ถูกก็คือ โรงละครศาสตร์ ทำไมไม่รู้อ่ะอย่าง
เป็นคุก เป็นคุกที่
เอ้า
ง่าย
ให้ความบันเทิง
ก็ มีโซ่เสื้อขาวดำ
ตาที่ด้วยความบันเทิง
เป็นคุกที่ให้ความบันเทิงใช่ไหมพี่
ขอได้